แล้วมีอยู่หลายปี เวลาขายก็อยากจะขายล็อตใหญ่ ให้กับผู้ส่งออกรายเดียว
ครับ
และรายนั้นก็จะเป็นบุคคลที่ต้องมีเงินถุงเงินถัง เพราะว่าถ้าไม่มีเงินเยอะมันก็ไม่สามารถจะประมูลรายใหญ่ได้ และในที่สุดก็ได้อยู่เจ้าเดียวเนี่ย อันนี้เป็นจริงไหมครับ
ครับก็ในอดีตมันก็เคยมีลักษณะอย่างนั้นเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว ผู้ส่งออกเองก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าการซื้อข้าวรัฐบาลเนี่ยบางครั้งเนี่ยดูเลยว่าถ้าคนที่มี connection ที่ใกล้ชิดหรือว่าต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้เปรียบ การ เข้าไปซื้อข้าวเนี่ยนะฮะเรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องจ่ายวันนี้ สมมติว่าผมซื้อ ล้านตัน จากรัฐบาลเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็จะให้เวลาตั้ง9 เดือน
อืม
ในการที่จะคุณไปออกของ คุณไปออกเท่าไหร่ก็ค่อยเอาเงินไปให้นะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าคุณได้สามารถ hold stock เนี่ยเป็นล้านตัน
โอ้
นะครับ
เรียกว่าจองเอาข้าวหลายล้านตันเนี่ยไว้อยู่ในมือผมเป็นผู้ส่งออก
ใช่ ครับ แต่ไม่ได้ว่าจ่ายทีเดียว
แล้วผมยังไม่ต้องจ่าย
นะฮะไม่ต้องจ่าย
ค่อยๆจ่ายเมื่อผมไปเอาของ
ครับฮะไปรับของมาก็จ่ายทีนึงไปรับของ
ผู้ส่งออกก็ชอบสิแบบนี้เพราะว่า
ครับก็เนี่ยฮะ
รัฐบาลสต็อกไว้ให้ด้วยแล้วก็เงินก็ยังไม่ต้องจ่าย
โกดังก็ไม่ต้องเสีย
ครับ
โกดังก็ไม่ต้องเสียรัฐบาลก็เสียโอ้อย่างนี้ผู้ส่งออกก็น่าชอบสิ
ก็ไม่ต้องเสีย ก็เป็นบางคนนะฮะที่ว่าต้องเรียนว่า
ผู้ส่งออกคนไหนที่ได้
ใช่ไหมฮะก็ในใช่คนในอดีตสิ่งที่เราก็เคยเห็นกันมาว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ คือมันตลกนะฮะมันก็เป็นเรื่องของ
เพราะมันกินกันทั่วหน้านะแบบนี้
ครับ พอประมูลเสร็จล็อตใหญ่นะฮะ อ้าวรัฐบาลประกาศขึ้นราคารับจำนำต่อเลย อะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้
อันนี้อาจารย์ครับ
อันนี้สนุกมาก
คนที่ซื้อไปเนี่ยนะครับเหมือนกับซื้อถูก อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อ
นะฮะ
คือ
ซึ่งเราก็เคยเห็นมาแล้ว
หมายความว่าเดี๋ยวหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหม <coughs> พอ ขายให้กับผู้ส่งออก
ฮะ ครับ
รายหนึ่งได้ไป
อืม
เสร็จพับ
คือรายนั้นเนี่ยรายนั้นกล้าประมูลในราคาที่สูงกว่าราคาท้องตลาด
รัฐบาล ครับ
คนอื่นไม่กล้าประมูลเพราะใครจะไปกล้าประมูลราคาสูงในราคาที่สูงกว่าราคาตลาด
อืม
คืออาจารย์อย่างนี้ มันถูกออกแบบมาโดยนักการเมือง
ออกแบบมาเลย
ออกแบบมาเลย
ให้
อาจารย์กับผมเนี่ยผมเป็นรัฐมนตรี
ครับ
อาจารย์เป็นผู้ซื้อ
ครับ
วันนี้เนี่ยคุณชูเกียรติบอกประมูลบอกโอ้โห95 บาทเนี่ยผมสูงแหละ อาจารย์ให้100 โอ้เสียงปรบมือเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ผมเอาอาจารย์มาประมูล100
โอ้
แต่ทันทีอาจารย์ประมูลได้อีก2 เดือนต่อมาผมประกาศจำนำ120เลย ข้าวที่อาจารย์อยู่ในมือนะฮะยังไม่ออกมันขึ้นราคาทันทีเลยนะครับ
ถูกเลย
ใช่
อีก 20 บาท
ถูกไหมฮะกำไรทันทีเลยเป็นพันล้าน
โอ้
อันนี้เรียกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบาย
อืม
นี่คือการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย
ก็เพราะว่ารัฐบาลมาเล่นค้าข้าวเอง
ฮะ
แล้วก็จะมากำหนดไอ้ราคาจากชาวนาให้มันสูงปุ๊บ
ครับ
นี่ไง
ตกลงที่ขายให้ผู้ส่งออกไปต่ำ ก็เลย
อาจารย์ฮะตรงนี้นะฮะถามว่าเสียงปรบมือที่ดังลั่นเป็นเสียงตบมือของชาวนาครับ โอ้ยรัฐบาลก็ขึ้นราคาอีกอะ
โอ้
แต่ว่าความวิบัติความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมตลาดข้าวเนี่ยมันพังไปหมดเลย มันไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าแล้วจริงๆแล้วตลาดข้าวอีกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ที่สุดอีก 80% นั้นเนี่ย
มันจะทำไง
เขาจะทำไง มันกลายว่าคุณเล่นกันอย่างนี้นโยบาย ทุจริตเชิงนโยบายอย่างนี้คุณเล่นกันอย่างนี้ปั๊บคุณได้ไหมได้อาจจะได้พันล้านแต่ว่าเราเสียหายในภาพรวมอีกเป็นหมื่นล้านนะ
ตกลงก็มีผู้ส่งออกหยิบมือหนึ่งหรือบางรายหรือรายเดียวด้วยซ้ำในอดีตที่ได้ประโยชน์แล้วผู้ส่งออกคนอื่นๆทำไงครับคุณชูเกียรติ
ก็อย่างที่อาจารย์พูดคืออย่างนี้ฮะคือมันก็ค่อยๆล้มหายตายจากไปเรื่อยนะคือรายที่ไม่มีโอกาสซื้อข้าวรัฐบาลหรือว่าเข้าไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ต้องมาซื้อข้าวในตลาดซึ่งราคาก็ใกล้เคียงกับราคารับจำนำแต่คนที่สามารถที่จะซื้อข้าวรัฐบาลได้ในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็มีต้นทุนที่ถูกกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะหนึ่งนะฮะขายภายในไปขายให้กับโรงสีขายอะไรต่างๆเนี่ยโรงสีก็ไป จะไปหมุนเวียนเรื่อยอีกทีก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งสองเขาสามารถที่จะเอาราคาที่เขาซื้อได้ถูกต้นทุนต่ำกว่าเนี่ยเขาก็ไปดั้มในต่างประเทศ
ครับ
นะครับราคาที่เคยสมมติเราขายกันอยู่เนี่ย500เหรียญเนี่ยเขามีต้นทุนที่ถูกเขาก็ดั้มเลย450เหรียญ ถามว่าราคาข้าวตลาดโลก ลงไหมลงด้วย นะครับในขณะที่เราคนอื่นเนี่ยขายไม่ได้ผมขายได้500เนี่ยแต่คนนี้มาปั๊บขาย450เลย ตลาดก็ช็อกเหมือนกันนะฮะแล้วก็คนที่ไม่ได้ซื้อข้าวรัฐบาล
เอาละครับ
ก็ธุรกิจก็หายไปเรื่อยๆหดไปเรื่อยๆนะฮะ
ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ได้ประโยชน์แต่ว่าตลาดพังที่หน้า
ระบบนี้ผมเรียกว่ามันได้ผลประโยชน์กันทุกฝ่ายสมดุล นะถ้ามันไม่เกิดวิกฤตปีนี้เนี่ย ระบบนี้จะอยู่ไปแบบจีรังยั่งยืน
แต่อาจารย์พูดผิดอยู่อันหนึ่งบอกว่าทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ทุกฝ่ายบางคนได้ประโยชน์
บางคนของทุกฝ่าย
บางคนของทุกฝ่ายได้ประโยชน์
บางคนของทุกฝ่าย
ไม่ใช่ทุกคน <laughs> ใช่ไหมครับ
คือตัวละครทุกตัวที่เล่นในเกมนี้ได้หมด
ได้หมด
แต่ตัวละครอีกส่วนใหญ่อีก
ที่อยู่
80% เนี่ย ไม่ได้
ถามจริงๆอย่างนี้เนี่ย
และผลกระทบเกิด
แทนที่เราจะต้องมายุ่งซื้อข้าวขายข้าวถ้าแบบนี้เราเอาเงินเนี่ยเอามาแจกเงินเสียเลยเนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีกว่าไหมอาจารย์นิพนธ์
ดีกว่าแน่
เอาเงินแจกเลยดีกว่า
แจกเลยนี่ง่ายที่สุด
แจกชาวนาแต่ต้นเลย
ฮะแจกเลยแต่ว่าพอแจกปั๊บมันก็เคยตัวแล้วฮะ
ถ้าแจกเลยแล้วก็ให้ชาวนาเอาข้าวไปขายในระบบตลาดธรรมดา
เนี่ย
แล้วก็ตันหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มให้ 2,000 บาทหรือ 1,000 บาทคุณมี10 ตันก็เพิ่มให้คูณลงไปจ่ายเช็คให้ชาวนาไปเลยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยความสูญเสียจะ น้อยกว่าเยอะ
ความสูญเสียน้อยกว่าแต่ในระยะยาวก็จะเกิดชาวนาที่เคยตัว มันก็จะเป็นระบบที่เหมือนกับว่าเราจ่ายเงินฟรีๆให้กับคนเดี๋ยวไม่ใช่ชาวนาอย่างเดียวเดี๋ยวคนอื่นๆก็จะมาเรียกร้องหมดทั้งประเทศ
อืม